กระดูกสันหลังคดเกิดจากสาเหตุใด บุคคลใดมีความเสี่ยง และพฤติกรรมใดบ้างที่เสี่ยงทำให้กระดูกสันหลังคด ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล กระดูกสันหลังคดเป็นยังไงครับ
กระดูกสันหลังคดเนี่ยก็จะเป็นการผิดปกติของตัวกระดูกสันหลัง ซึ่งปกติกระดูกสันหลังมันควรจะตรงตั้งแต่กะโหลกศีรษะลงมาจนถึงก้นกบนะคะ แต่ว่าคนที่กระดูกสันหลังคดเนี่ยตัวแนวกระดูกสันหลังมันก็จะเอียงไปด้านข้าง ปกติมันอาจจะมีการเอียงได้นิดหน่อยจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรา แต่ว่าถ้าหากว่ามันมีความเอียงมากกว่า 10 องศา เขาจะมีวิธีวัดนะคะ มากกว่า 10 องศาเนี่ยถือว่าคนนั้นเป็นภาวะกระดูกสันหลังคดแล้ว ส่วนใหญ่พอกระดูกเอียงปุ๊บมันก็จะเห็นจากภายนอกว่าตัวมันเอียงตามไปด้วยอะค่ะ
สาเหตุของกระดูกสันหลังคด
จริงๆมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ คนส่วนใหญ่ที่เป็นกระดูกสันหลังคดเกิดจากการเจริญเติบโตของกระดูกที่ผิดปกติ มักจะเป็นลักษณะส่วนตัวเหมือนกับเป็นภาวะของเขาเองอะนะคะ แล้วที่พบเยอะที่สุดก็คือเกิดในวัยรุ่น เพราะว่ามันเป็นช่วงที่กระดูกสันหลังเนี่ยกำลังเติบโตแล้วก็ฟอร์มตัวให้ตรง
ระยะเวลาของการเกิดอาการกระดูกสันหลังคด
ถ้าหากว่าคนที่จะคดอยู่แล้ว เรามักจะเริ่มเห็นเมื่อกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ก็อย่างเช่น ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็คือก่อนที่จะมีประจำเดือนสักปีหนึ่ง2ปี ซึ่งในช่วงนี้กระดูกมันกำลังเจริญเติบโต กระดูกมันจะงอกอย่างเร็วเลย แล้วถ้ากระดูกมันมีลักษณะที่กำลังจะคดอยู่แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มโค้งเนี่ยเร็วมากเลย ส่วนเด็กผู้ชายก็จะเป็นช่วงที่ช้ากว่านิดนึง เพราะว่าช่วงสูงเร็วของเด็กผู้ชายเนี่ยจะช้ากว่าเล็กน้อยสักปี2ปี ก็ก่อนที่จะเป็นหนุ่มก่อนที่จะมีเสียงแตกเข้าสู่วัยรุ่น เพราะฉะนั้นช่วงที่เจอบ่อยที่สุดเร็วที่สุดแล้วผู้ปกครองมักจะสังเกตเห็นก็คือช่วงที่ก้าวเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นเนี่ยค่ะก็คือสักมัธยมต้นหรือประถมปลายบางครั้งค่ะ
หากร่างกายเริ่มมีแนวโน้มกระดูกสันหลังคด ความแข็งแรงของร่างกายจะมีส่วนต่อการคดมากหรือคดน้อย
ในคนที่เป็นกรรมพันธุ์ยังไงเขาก็คดค่ะ เพียงแต่ว่าจะคดมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการใช้งานของร่างกาย ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของตัวร่างกายของเขาด้วย นักกายภาพจะพูดเล่นๆว่าเด็กตัวย้วยกล้ามเนื้อของลำตัวไม่ค่อยแข็งแรงนะคะพวกนี้จะทำให้เกิดความคดที่เร็วมาก แต่ถ้าเกิดกล้ามเนื้อลำตัวค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีเนี่ยก็จะเพิ่มมุมคดช้าหน่อยหรือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นนักกายภาพนะคะถ้าเกิดเราเจอตั้งแต่เนิ่นๆเราจะเร่งสร้างกล้ามเนื้อเขาอาจจะออกกำลังกายที่เน้นกล้ามเนื้อลำตัว เช่นเล่นพิลาทิสเล่นโยคะมันก็ช่วยได้ เพียงแต่ว่าดูว่าบางท่ามันเพิ่มความคดหรือบางท่ามันต้านความคดเท่านั้นเองค่ะ
นอกจากกระดูกสันหลังคดจากการเจริญเติบโตที่ผิดปกติแล้วในผู้ใหญ่พฤติกรรมบางอย่างก็ทำให้กระดูกสันหลังคดได้
ถ้าคนที่คดจากพฤติกรรมส่วนใหญ่ก็เป็นแรมเดือนถึงปีนะคะ ที่จะต้องมีพฤติกรรมหรือมีกิจกรรมที่ใช้ ร่างกายในท่าที่มันเอียงเนี่ยค่ะอยู่นานๆมันถึงจะเห็นเป็นกระดูกสันหลังคดได้หรือบางทีเราจะเห็นคนที่เล่นกีฬาบางชนิดเช่นกีฬาพวกที่เล่นแร็กเก็ตตีเช่นเทนนิสแบดมินตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะใช้ร่างกายข้างเดียวเยอะ load กว่าอีกข้างหนึ่งนะคะหรือแม้แต่นักวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นแล้วเขามีกระดูกสันหลังคดเนี่ยมากกว่าคนที่ใช้ร่างกายสมดุลเพราะฉะนั้นการใช้ร่างกายที่ไม่สมดุลเนี่ยค่ะเป็นแรมเดือนหรือแรมปีก็ทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดได้เหมือนกัน
แล้วเราจะป้องกันกระดูกสันหลังคดได้ไหมครับ
กระดูกสันหลังคดที่เกิดจากการใช้งานก็ป้องกันได้ก็คือระวังให้ท่าทางของตัวเองเนี่ยอยู่ในท่าที่สมดุลอยู่ในท่าทางที่ดีอันนี้ป้องกันได้
แต่ถ้าเกิดจากกรรมพันธุ์การป้องกันก็ยากขึ้น
กลุ่มที่เกิดจากกรรมพันธุ์อันนี้อาจจะป้องกันยากหน่อยเพียงแต่ว่าการดูแลให้กล้ามเนื้อลำตัวเนี่ยมันแข็งแรงนะคะมันจะทำให้ความคดไม่เพิ่มขึ้นเร็วเกินไปก็ถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้มันเป็นเยอะมากกว่าอันที่หนึ่งคือการรักษาท่าทางอยู่ในท่าที่ตรงเช่นไม่ไหล่ห่อไม่คอยืดแล้วก็เก็บสะโพกยกไหล่ให้มันเท่ากันเราอาจจะส่องกระจกดูก็ได้แล้วก็หัดให้ท่าทางเราตรงที่สุดอันที่สองให้ออกกำลังกายที่เน้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัวทำให้มันสมดุลกันมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นกรรมพันธุ์แล้วก็โค้งใหญ่ๆเราจะบอกเลยเนาะเป้าหมายคือคุณไม่ต้องผ่าตัดขอให้โค้งไม่เกิน30องศาเพราะว่าถ้าคุณผ่าตัดใส่เหล็กเนี่ยมันคือตลอดชีวิตที่คุณจะต้องมีเหล็กอยู่ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวันตายเนาะ
วิธีสังเกตกระดูกสันหลังคดรวมทั้งแนวทางการรักษาสามารถติดตามได้จากชัวร์ก่อนแชร์อีกตอนหนึ่งนะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์